ลูกน้ำมูกไหลบ่อยๆ ควรดูแลยังไงดีนะคะ ใครที่ลูกมีอาการนี้อยู่นะคะ ฟังคลิปนี้หน่อยค่ะ เผื่อเป็นประโยชน์ในการรักษาดูแลเบื้องต้นนะคะ บ้านไหนเป็นเหมือนกันไหมคะ ลองคอมเมนต์ให้ดูบ้างนะคะ เรื่องอาการน้ำมูกไหลเนี่ยเป็นอะไรที่เจอเยอะมาก อย่างลูกแม่สองคนเองก็มีอาการเช่นกันนะคะ ขอให้แยกง่ายๆอย่างนี้ค่ะ เวลาที่มีน้ำมูกนะคะ หนึ่งว่าเป็นน้ำมูกใส หรือว่าสองเป็นน้ำมูกข้นเหนียวค่ะโดยส่วนมากแล้วนะคะ น้ำมูกข้นเขียวเหลืองเนี่ยมักจะเกิดจากการติดเชื้อค่ะ อย่างเช่นพวกไวรัสในช่วงแรกๆ หรือว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรีย ถ้ามีน้ำมูกข้นเหลืองเขียวนะ อาจจะลองเริ่มด้วยการล้างจมูกเบื้องต้นก่อนว่าวันแรกหายไหม ถ้ายังไม่หายยังมีการผลิตซ้ำร่วมกับมีไอมีน้ำมูกด้วยหรือมีไข้ขึ้นมา แนะนำต้องไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมอจะได้ทำการตรวจรักษาวินิจฉัยแล้วก็ให้ยารักษาที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาน้ำมูกใสๆค่ะ หากใครเป็นน้ำมูกใสๆให้มาดูต่อว่ามีไข้ด้วยหรือเปล่าถ้าอยู่ๆอาการเพิ่งมามี มีน้ำมูกใสร่วมกับมีไข้ มักจะเป็นจากพวกการติดเชื้อไวรัสค่ะ ก็จริงๆแล้วสามารถรักษาตามอาการได้นะคะ ไวรัสไม่มียาจำเพาะค่ะ เริ่มจากการล้างจมูกได้ให้กินยาลดน้ำมูกแบบที่ไม่ทำให้น้ำมูกข้นเหนียวได้นะคะ แล้วก็ดูค่ะ สี่ห้า วันดีขึ้นหรือเปล่านะ โดยส่วนมาก สามสี่ วันไวรัสมันก็จะหายไปค่ะ อาการดีขึ้นเอง ต่อมาถ้าเกิดเป็นน้ำมูกใสๆ โอ้โห เป็นบ่อยๆ เป็นเรื้อรัง เป็นแทบทุกวันเลย ตื่นมาตอนเช้าไอจามน้ำมูกไหลบ่อยๆ ไม่มีไข้ อันนี้ต้องระวังพวกอาการภูมิแพ้จมูกอักเสบนะคะ เป็นอาการที่แบบโหปัจจุบันนะเด็กไทยเป็นกันเยอะ
อย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกมีการไอจามน้ำมูกไหลบ่อยๆเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเจอฝุ่นก็เป็นหน้าฝนหรือว่าตื่นมาเป็น เพราะว่าพวกไรฝุ่นเป็นอันที่เด็กไทยแพ้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแต่ละคนเขาจะมีตัวกระตุ้นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็เป็นไรฝุ่น บางคนก็เป็นขนสัตว์เกสรดอกไม้เป็นต้นเนาะ อาจจะลองสังเกตหรือแม้กระทั่งกลิ่นบุหรี่ก็ทำให้เกิดอาการได้นะคะ ถ้าเป็นบ่อยๆแนะนำนะคะ ล้างจมูกแล้วก็ไปพบคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะมีการรักษาให้ เพราะว่าต้องประเมินความรุนแรงของน้อง โอ้ถ้าเป็นมากเป็นบ่อยเรื้อรังก็จะมีการใช้พวกยาพ่นจมูกทำให้อาการดีขึ้นนะคะ โรคภูมิแพ้จมูกอักเสบเป็นโรคที่อาจจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เป็นไรนะคะ เพราะเราสามารถใช้ชีวิตได้ เราก็รักษาให้โรคสงบ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่มากระตุ้นนั่นเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ